ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุใครที่ไม่ผ่าน 7 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 1,000 บาท ง่ายๆ เช็คไปพร้อมกันดูทั้งหมดจบในคลิปนี้คุณดูให้เข้าใจครับ ถ้าเกิดว่า ใน 7 ข้อนี้เนี่ยคุณไม่ผ่าน ก็ไม่ได้เงินครับ มาดูกัน ว่าคุณจะเป็นคนที่ได้เงิน 1,000 บาท ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 หรือเปล่าครับ คลิปนี้คุณสามารถดูเผื่อคนในครอบครัวคุณ คนในชุมชน คนในหมู่บ้านและแวกใกล้เคียงของคุณ สามารถดูเผื่อเขาได้นะรวมถึงดูตัวคุณเอง ก็สามารถดูให้เข้าใจเผื่อของคุณด้วยครับ โอเค เรามาเริ่มกัน ที่ ข้อที่ 1 ก็คือต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไป หากว่าคุณไม่ผ่านข้อนี้หมายความว่าคุณอายุยังไม่ถึง 60 ปีครับ ก็จะไม่ได้ เช่น ในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะอายุ 50 ก็จะยังไม่ได้ 40 ยังไม่ได้ 30 ก็ยังไม่ได้ จะต้องเป็นอายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ ถึงจะได้ ดังนั้นถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็ไม่ได้เงิน นี่ข้อ 1 ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอายุ 60 ปีขึ้น อันนี้คุณได้เงินแน่นอน เช่นอายุ 65 อะไรเงี้ย 70 อย่างเงี้ยได้ครับ 80 ได้นะครับ ข้อ 1 ข้อที่ 2 ครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถได้เงินตรงนี้ได้นะ เงินที่ชื่อว่าเบี้ยผู้สูงอายุ เพราะว่าการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ได้มีผลทำให้ไม่ได้เงินใน วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ดังนั้นคุณจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะยังคงได้รับ เงินตรงนี้ อย่างปกติเหมือนเดิมนั่นเองครับ ดังนั้นอันนี้คือข้อที่ 2 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะผ่านกันหมดนะครับ เพราะว่าข้อนี้ เป็นการบอกให้ชัดเจนนะครับว่ามีบัตรสวัสดิการหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้เงินครับนี่ข้อ 2 ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อลงทะเบียนเสร็จผลการลงทะเบียนต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ให้เรียบร้อยด้วย ข้อ 3 ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ย ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุด้วย คุณไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องคนที่เคยเป็นเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านข้อนี้คือไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ หรือว่าลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเอกสารต่างๆที่ส่งผิดทำให้ผลไม่ผ่าน อาจจะเป็นบางอย่างที่ส่งไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ต้องไปแจ้งกับทางภาครัฐนะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆ ที่คุณส่งไปหลักๆจะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารนะแล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลอื่น เอกสารอื่นนะครับ ถ้าส่งอันไหนยังไม่ครบก็ส่งไปให้ครบด้วย เพราะว่าจะมีผลครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินก็คือ คุณเนี่ย ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับคุณ ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็จะไม่ได้เงินต้องเคยลงทะเบียนถึงจะได้เงิน ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็ไม่ได้เงินครับนี่ข้อที่3ต่อไปข้อที่4ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรก ในเดือนกุมภาพันธ์2568หากคุณเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนครับ ก็จะมีผลโดยตรงทำให้คุณได้ต่อเนื่องใน เดือนกุมภาพันธ์2568ด้วยดังนั้นมันมีผลต่อเนื่องถึงกันนะครับแต่หากว่าคุณไม่เคยได้เดือนก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าได้ครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์2568ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ครั้งแรก ก็จะไม่ได้เงินนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านข้อนี้คือคุณไม่ใช่กลุ่มที่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนนี้มาก่อนคุณไม่ใช่กลุ่มที่ได้เงินครั้งนี้เดือนนี้เป็นเดือนแรกนะครับคุณก็จะไม่ได้เงิน นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงินในเดือนก่อนนี้มาก่อนคุณได้ครับหรือได้เงินในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแรกก็จะได้เงิน นี่ข้อที่4ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยตอนไปลงทะเบียน รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย คุณเอาบัญชีอะไรไปนะบัญชีนั้นเนี่ยต้องเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เพื่อที่ว่า รัฐจะได้โอนให้คุณได้การเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทำได้โดยเอาเงินที่คุณมีเนี่ยไปหมุนเวียน นะเอาไปหมุนเวียนอยู่ใน ธนาคารนะอาจจะโอนไป1บาท2บาทหรืออะไรก็แล้วแต่ให้บัญชีมีความเคลื่อนไหวเมื่อบัญชีคุณมีความเคลื่อนไหวครับบัญชีคุณจะไม่มีทางถูกปิดแน่นอนเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะสมัคร เบี้ยผู้สูงอายุไปอย่างนานแล้วนะครับแล้ว ของคุณเนี่ยเพิ่งจะถึงอายุครบเกณฑ์60 ปีก็เลยเพิ่งจะได้แต่ในระหว่างนั้นนะครับบัญชีที่คุณยื่นไปเนี่ยอาจว่าไม่ได้อัปเดตบัญชีนั้น แล้วบัญชีมีการถูกปิดไปอันนี้ต้องไปเช็คด้วยว่าบัญชีคุณถูกปิดหรือเปล่า ให้ทำการไปเช็คบัญชีครับลองโอนเงินเข้าไปดูถ้าลองทำการโอนเงินเนี่ยมันโอนได้ขึ้นชื่อนามสกุลหมายความว่าบัญชีคุณยังไม่ถูกปิด ถ้าเกิดบัญชีคุณยังไม่ถูกปิด ก็จะยังสามารถที่จะ ได้เงินอยู่นะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตามนี้ครับบัญชีธนาคารคุณที่ให้ไว้ทางรัฐเนี่ย ถ้าคุณปิดก็เท่ากับไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าบัญชีคุณไม่ได้ปิดครับยังเปิดใช้งานอยู่อันนี้ก็รอดไปนะครับผ่านก็จะได้เงินครับนี่ข้อที่ 5ต่อไปข้อที่6ครับ มีอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นได้ 1,000 บาท เพราะจำนวนเงินที่ได้ได้ตามอายุได้ตามขั้นบันไดครับข้อนี้สำคัญมากๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำไมฉันไม่ได้ 1,000 บาทนะครับเนื่องด้วยอายุคุณเนี่ยยังไม่ถึง90ปี ดังนั้นถ้าเกิดไม่ผ่านข้อนี้ก็คือการจะผ่านข้อนี้ได้คือต้องอายุ90ปีขึ้นไป ถึงจะผ่าน90ปุ๊บก็ผ่านนะครับแล้วก็90ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆไปถึง100อย่างนี้นะครับ ถึงจะเรียกว่าผ่านข้อนี้ถึงจะได้เงิน 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านข้อนี้คืออายุคุณเนี่ยไม่ถึง90ปีเช่นอาจจะอายุ80 70หรือ60นะแบบนี้เนี่ยก็จะยังไม่ได้ 1,000 บาทครับแล้วจะได้เท่าไหร่ล่ะสำหรับกลุ่มนี้ คือถึงแม้คุณไม่ผ่านไม่ได้เงิน 1,000 บาทไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้เงินนะครับคุณจะได้แต่จะไม่ได้ 1,000 บาทนั่นเอง ทำแล้วคุณจะได้เท่าไหร่ก็จะเป็นไปตามนี้ครับจะเป็นไปตามขั้นบันได เขารับเบี้ยผู้สูงอายุเลยเริ่มตั้งแต่อายุ60เป็นต้นไปถึง69เนี่ยจะได้600บาท จนไปถึง70ถึง79ก็จะได้700เมื่อ80ถึง89ก็จะได้800แล้วก็พอ90ปีขึ้นไปครับถึงจะได้ 1,000 บาทนั่นเองครับนี่คือข้อที่6นะ ถ้าคุณไม่ผ่านข้อนี้คืออายุไม่ถึง90ปีก็จะไม่ได้ 1,000 บาท นั่นเองครับ ตัวอย่างครับจะเป็นไปตามนี้ เริ่มตั้งแต่อายุสมมุติ103ปีเนี่ยได้ 1,000 บาท93ปี 1,000 บาทครับ90ปี 1,000 บาท อายุไม่ถึง90อย่าง89เนี่ยจะได้800นะพอ85เนี่ย800 80 800ครับอายุไม่ถึง80 79ก็จะได้700เป็นเรท700นะ76ก็ยัง700 70 700 68เนี่ยก็600ครับ60ปี600 65ปีอะไรเงี้ยก็600นะครับ จำนวนเงินจะเป็นไปตามอายุแบบนี้ตามขั้นบันไดครับ ที่จะได้นะโอเค ต่อไปข้อที่7ครับผู้ที่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ข้อนี้สำคัญมากๆนะครับหลายๆคนเนี่ย คือผู้สูงอายุที่รับสิทธิ์ตรงนี้คุณอาจจะดูเผื่อเขาไงแล้วมีการเสียชีวิตไปอย่างยาวนานแล้วนะครับอาจจะดูเผื่อคนในชุมชนของคุณนะครับหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงของคุณเนี่ยแล้วเขาเสียชีวิตไปนะครับหลายเดือนแล้ว ตรงนี้จะไม่ได้นะ จะต้องเป็นคนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นครับถ้าไม่ผ่านข้อนี้ ไม่ได้เงินหมายความว่า ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยก็คือผู้สูงอายุที่คุณอาจจะดูเผื่อเขาเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จะไม่ได้เงิน ต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นที่ได้เงิน แต่ถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตแบบกระทันหันนะครับแล้วคุณสามารถคุณดูเผื่อญาติ หรือว่าเป็นคนที่นะหมู่บ้านคุณ แล้วเขามีการเสียชีวิตไปในช่วงระหว่าง1ถึง10 กุมภาพันธ์ 2568เนี่ย ก็สามารถรับเงินในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีพยานรับรอง2คน ก็ จะสามารถรับเงินในเดือนของทาง กุมภาพันธ์ 2568 ได้อีกเดือนหนึ่งครับ ในข้อที่7ถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินข้อ7ครับ ถ้าคุณเป็นไปตามทั้ง7ข้อเนี่ยเช็คไปแล้วนะครับทั้ง7ข้อ คุณบอกว่าคุณผ่านหมดเลยนะครับ ก็จะได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน ในข้อใดข้อหนึ่งนะครับทั้ง7ข้อเนี่ยก็จะทำให้ไม่ได้เงินได้ นะครับสำคัญมากๆไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยครับ เมื่อเป็นไปตามที่ผมบอกครับ เมื่อคุณไม่ผ่าน7ข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน 1,000 บาทแต่ถ้าหากว่าคุณบอกว่าคุณเช็คแล้วเนี่ยคุณผ่านหมดเลย ก็ มีการโอนเงินให้คุณแน่นอนครับในวันจันทร์ที่10 กุมภาพันธ์ 2568 วันจันทร์ เมื่อถึงวันนะครับเงินจะทำการโอนเข้าบัญชีให้กับคุณบัญชีไหนล่ะบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีธนาคารไหนไว้กับทางภาครัฐเงินจะทำการโอนไปสู่บัญชีธนาคารนั้นครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่ฝากทุกท่าน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน